ไหนว่ามี
เออจำชื่อ
นี่สี่เนี่ยไอ้เสา
อะไร อ๋อ
มันก็เป็น
สี่ห้าหกอัน
โอ้ทำไมเขาเขามีสัญลักษณ์อ่ะ
เออ
เราเราก็เป็นกรรมการ
เยอะเลย
ที่ใช้พื้นที่ของสปก ก็เสนอเลยนะ แล้วทีนี้พอ
สตงลงพื้นที่
พอเรา ว่า
หนาวเลย แค่ถ่ายแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วกระเจียวตรงนี้ก็มี
ยังถ่ายไม่ทันเลย ทุ่งเลยนะ
กูก็ได้
เอาละเอาละ
กูก็ได้แล้วโกะ
หน่อไม้ก็มี
ข้างในมันไม่ทุ่ง
นะ
บานเลย
ขนาดนี้นี่
โอ้ยต้อยเอ้ยดอกไม้เพียบเว้ย
เฮ้ยของกินนี่เต็มเลยจะลง
ปลาปลา ปลา
ส
เป็นไงหน่อไม้จะเอาหน่อหรือจะเอาดอก
ตอ เฮ้ยสตอทองก็น่าจะเยอะนะ
หวังนะหวังนะบ่อยนะ
เพราะว่าตัวเองซื้อไว้แล้วเดี๋ยวมันก็
มันแก่
บางบางที
มันค้างอ่ะ
บางทีน้ำแห้งเลย
ได้เหรอ
แค่ซื้อหน่อไม้ดองได้แต่ว่าหน่อไม้สดอย่าเพิ่งซื้อ
เออแต่หน่อไม้อะมี
โอ้ย
แต่ ได้สตอกับ
หาวมั่ง
หาว
นี่กำลังเคลิ้มเลยนะ
เออเห็นหลับ
ไอ้กระเจียวนะกระเจียวแท้กระเจียวปลอมวะดอกสีสวยว่ะ
แท้จริงแท้ก็เป็นเดียว อันนี้มันไม่ได้ขึ้นเอง
แต่ในนี้จะมีเป็นถุงอย่างเงี้ย
ไม่แล้วถ้าเราซื้อไปปลูกกระถางบ้านเราปีนึงมันก็ออกหนนึงเนาะ
เออออกน้ำฝนเนี่ย
แล้วเราก็ถ่าย มาทุ่งกระเจียว
ฮะ
ครับสำหรับทางด้านขวามือของเที่ยวนะครับก็จะเป็นลานหินหงอนนะครับ ในลานหินหงอนนะครับก็จะมีหินสามชนิดด้วยกันนะครับ ได้แก่ หินลานหินพระวิหารและหินภูนะครับ หินจำพวกนี้นะครับก็จะมีอายุราวๆร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบล้านปีนะครับ แบ่งเป็นช่วงยุคจูราสสิกยุคไทรแอสซิกและยุคไดโนเสาร์นั่นเองครับ ครับสำหรับทางด้านซ้ายมือของเราเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวนะครับพบอยู่ในทั่วประเทศนะครับ ประมาณ หกสิบห้า สายพันธุ์พบที่ประเทศไทยนะครับสามสิบสายพันธุ์พบที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
ก็เยอะไม่ตรงนี้ก็เยอะ
สี่สายพันธุ์นะครับ ได้แก่ ดอกกระเจียวดิบ ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว และดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองครับ ดอกกระเจียวนะครับก็จะมีอายุประมาณ สิบห้าถึงสามสิบวันนะครับแต่
ดอกเยอะดอกเดียว
ก็จะ ชุดนะครับ อายุของกองโขงเจียวก็จะได้เพียงแค่สิบห้าวันเท่านั้นเองครับ
แสดงว่าเราจอดคันไหนก็ต้อง
ครับสำหรับทางด้านขวามือนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นจุดรอรถนะครับหากนักท่องเที่ยวท่านใดที่เที่ยวชมทุ่งโขงเจียวเสร็จแล้วนักท่องเที่ยวก็สามารถมารอรถที่จุดรอรถได้เลยนะครับ ครับหากนักท่องเที่ยวท่านใดที่ประสงค์อยากจะสมทบทุนการศึกษาให้กับรั้วมัคคุเทศก์โรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึกษา ก็สามารถมาหยอดที่ตู้ด้านหน้ารถได้เลยนะครับ
เอาแบบนี้ไหมช่วงที่ว่างอยู่ ไปเข้าช่องนี้ปะ
เขามีคนถ่ายอยู่ป่ะ
อ๋อเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่ เอาลงก่อน อ่ะยืนตรงนี้เลยค่ะเรียงเลยค่ะ นั่งนั่งยืนนั่ง ไปเลย
จะนับแป๊บนึง
นั่งได้นั่งเลยเอียงเอียงนั่งเอียงเอียงอ่ะ
ไม่เปียกไม่เปียก
ไม่เปียก สวย สวยมากสวยมาก
มันก็มีป้ายแล้วเนี่ยสุดแผ่นดิน
ยกกล้องแล้วยกอีก สวยนะ โอ้ยตรงนั้นน่ะเราโกะแล้วที่เขา
ที่เด็กมันไปยืนมันเต้นไอ้โคดูโอ้โหเดี๋ยว
เราเอาแค่ตรงนี้
บอกมันหาที่ต้องไปเอาลูกที่เราชอบไปตั้งแปะเอา เออมันรู้ไงแต่มันโอเคอยู่
มน
ซ้ายขวานะ
ขึ้น
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ซ้ายขวาเร็วซ้ายขวา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วซ้ายขวาซ้ายขวาอ่านั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปยืนก่อน อ่าเดี๋ยว นี่นะ
โอ้ยกิ้งลงไปก็ไม่
จะเห็นหมอกเยอะ สวย สวยเห็นหมอกเยอะมาก อย่าไปอันนั้นอันตราย
ถือให้อา อ่าส่องไป
เดินระวังด้วย
ตามมา
อยู่ข้างล่างร้อนแล้วพอเราขึ้นมันเป็นอย่างนี้
อยากอยากได้รูปนี้ ไหนไหนพวกเราหยุดแล้วก็ท่าก้าวขาแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวากันมาอ่าหน้า อ่าหน้าซ้ายขวามั่งจะได้ไม่บังกันโอเค นี่นี่เวลาเวลาเอียงเออยืนแบบอย่างนั้นอะซ้ายมั่งขวามั่งอะแล้วจะได้ไม่บังกันโอเค
อ้าวต้นไม้ต้นไม้
เสื้อแดงอยู่ตรงนี้อ่ะ
ต้นไม้เห็นยังแกขึ้นมาอีกตัวเล็ก
ถึงจุดเดี๋ยวมันว่า
เย้ ไล่ไปข้างหลังเลย
ไม่ได้ตกตกมาปิ้งเกาะขามึง ปิ้ง ปิ้ง
ไหน
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีมันไม่ใช่หญ้า
มึงมึงถ้ามันปิงมาแล้วกูร้องลั่นบ้านลั่นเมืองกับมึง
มีท่านใดจะลงเที่ยวลานหินหน่อไหมคะ ไม่มีนะคะ
ลงไม่
ร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยสามสิบล้านปีนะคะ
นี่มา ไอไอ เดี๋ยวป้าคานเองก็ได้วะ โอ้ย โคตรเหนื่อยเลย เฮ้ย
ปลดระวางแล้วหนึ่งคน
ใครวะ
ไอ้ซับบอกว่าอีกสองปีไม่ต้องมาชวนแล้วนะ
กูเหนื่อยแล้ววะ
ปีนี้กูไม่มานะแต่ทางลาบกูสู้
โอ้ยเหนื่อยเว้ย กูคานละ
วันนี้มาทดสอบ
ไอ้น้ำมนต์มันจะฉุดบอกน้ำมนต์ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวน้ำมนต์ก็ตัวเล็กป้าคานสี่ขาดีกว่า
น้ำตกเอราวัณ
อืม
เดี๋ยวน้ำมนต์จะล่วง
ใช่เดี๋ยวน้ำมนต์จะหล่นไปพร้อมกับป้า
ลูกบอกว่าแม่
ช้างเอราวัณอ๋อ
มาหนเดียวนะ เที่ยวพอรู้แหละต้องมาอีกแล้วนะ
อันนี้ ราชสีห์
เขาอะไร
อันเนี้ยขึ้น เมมันดันตูดขึ้นดันตูดขึ้น
เขาที่ตะกูดเหรอ โอ้บอกให้ขึ้นสวรรค์สามสวรรค์ก็ไม่ไปไปครั้งเดียวตาย
ครั้งเดียว
เออ
ถึงผ้าแดงนะ
เออนี่ก็ถึงก็เขียนชื่อไว้ด้วยแต่ขาลงลงไม่ได้
โดนนักเลงเหยียบรองเท้าเว้ย
เหรอ
เดี๋ยวเราจะต้องมานั่งเวียนหัว
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราจะอ้วกให้เพื่อนดู
เฮ้ย กระจกแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปไหนไม่ได้
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ใช่
นั่นสิ ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้มันก็บอกเยอะไปหน่อยไหม
ฝนน่ะหมอกนี่แหละ
บอกว่าจะแท็กตลอดอ่ะส่วนใหญ่อะ
เช้าวันนี้ หมอกตลอดทาง
เช้านี้อากาศดีมาก
ไม่ต้องรีบค่อยๆไป
เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนโปรไฟล์ไม่ได้เลย
<laughs> เพราะมัน มันมองไม่เห็น
โอ้โห
ตอน
โอ้หนาเนอะ
มันฝนนี่
เดี๋ยวล่มเลยชัวร์ชัวร์เอาล่มแต่กระเป๋านี้แล้วไม่เอาละ
ตะกี้ไม่ได้เอาแวะมาดูหน้าห้องเนี่ย
ขี้เกียจวิ่งตลอดตะเปิดเปิดวานนี้
เยอะกว่าตอนเราไปภูเก็ตอีกเนาะ
ใช่ใช่
เยอะเหมือนตอนไปโคราชเลยนะมาว้าวมองมองขวาน อย่างดีใจโอ้ยมองอย่างนี้หนาวหนาว
ตอนนี้จะไปจุดชมวิวเขาพังเหย
เยอะ
เขาเผา
ๆหวานมาก
จากเทพสถิต
โอ้โหฝนทองสวยเนอะ
มุ่งเขาพังเหย
เนินปัก
ตอนตอนที่เราไป
ขณะนี้เวลาหกโมง
อะไร
ยี่สิบสามนาที
ตอนที่เราไปเที่ยวค่ะราชบุรีกันอะ
หมอกฉ่ำมาก
ราชบุรี แล้วบอกว่าจะแท็กตลอด
ไม่แต่เราบุรียุไม่ได้ไป
ราชบุรีล่าสุดเนี่ย ไม่ไปเหรอ
เออ
มันคนคนละซีกโลกกับพวกเราเลยเนาะ
พรุ่งนี้เขาพรุ่งนี้เขา
พวกเราละร้อน
ฝนตกนะ
ให้อาบน้ำขึ้น
ตอนนี้เจ็ด
เราไปถาม
คิดไว้ว่า
โมง
ฝนตกแต่อาจจะไม่เปลี่ยน
เดี๋ยว
ยี่สิบเก้านาที
รองเท้า มันก็เป็นภูเขาใช่ไหม
ดูอากาศ
อืม
บ้านเรา
บนเส้นทางเขาพังเหย
ไอ้ที่บ้านบ้านอาที่หนองลีก็เป็นอย่างเงี้ยนะพอฝนตกก็มันเป็นเขา
อุทยานแห่งชาติ
เขาเขียวอ่ะ
เรากำลังจะมุ่งตรงไปอุทยานแห่งชาติ
ใส่หมวกมันยังช่วยได้นะเพราะอะไร
เขาบอกตอนไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลยหมอกเป็นสายเลย
ไทรทอง รถก็จะวิ่งช้านิดนึง
เหยียบได้
ทำเวลาไม่ได้ เพราะอากาศหมอก
มัวมากแทบจะไม่เห็นเส้นทาง
ฟัง ฟัง
โอเค เรามาถึงจุดชมวิวเขาพังเหย
เอาก็จริง ขาแทบลาก
ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวเขาพังเหยเราจะเข้าไปชมหมอกกัน
เขากินข้าวกันก่อนหรือเปล่า
มันควรจะฉีดยาใช่ไหม
ฮะ
นะคะโอเคค่ะ
เออไม่ได้เตรียมตัวฉีดยา
เตรียมหาที่จอดรถยัง
ก็ อ๋อ เขาจะ
ชมวิวเขาพังเหย หมอกหนามาก สวยงาม อืม ตอนนี้รอให้เขาออกกันก่อน อ่ะ อืม
ไหวไหวไหว
หมอกสวยงามมากจ้ะ
โตโน่มาตรงกลาง
นะ โอ้ มองไม่เห็นข้างล่างเลย จุดชมวิวเขาพังเหย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหมุนให้ดู สามร้อยหกสิบ เลย อากาศดีมาก ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า
อู้สวย สวย
อุ้ยเย็นว่ะ เปียกเย็น
สวยมากมาก ชั้นหนึ่งเลยอากาศ หายใจลึกๆเหมือนยืนอยู่บนฟ้านะ อืม หายใจลึกชื่นใจเต็มที่ไม่ต้องใช้เครื่องออกซิเจน ลมแรงเหมือนกันนะว่าไปเนี่ย
นี่เอาเสื้อตัวนี้ปิดมา
เย็น
เย็นที่นี่แหละ
ดีนะฟ้าเสื้อที่ใส่มา
เอาเสื้อตัวนี้บอกกลัว
เอ้า
เขารออยู่เขารออยู่เออเข้าไปเข้าไปเพราะเยอะมันจะ
อากาศ
ไม่มีห้องน้ำแม่
ต้นกวางเลยเลย
น้ำยาคน
เยอะ
น่าดูตรงนั้นดิ เป็นเมืองอยู่
จะไปก็ไปก่อน
เดียวน่ะ เมืองหายเลย คนตัวสูง เมืองหายแล้วนี่เมืองในหมอกแล้ว
อืม
เขารอกันอยู่
เออ
เมืองหายเลยทีนี้
โอเค
วางดิ
เมื่อกี้มันเห็นเมือง
อันนั้นต้นไม้
เออเมื่อกี้มันเห็นเมืองแป๊บเดียวเมืองหายเลย
เราเอาไปดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนไม่ให้เข้าลง
รถยังไม่ถึง
เขาก็ต้องเอาตัวอย่างของนู้นนะ
จะบอกว่าห้า
เราแข่งกันนะ
ห้าสิบเก้าก็ไม่กล้า
ไม่เขาเขาก็ในเครือเดียวกันอยู่แล้วไง
ช่วงนี้มันเป็นช่วงวันหยุด
อ่า
ถ้าเป็นคนไทยอ่ะแต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยก็
อ่า
เออใช่
ไม่ถ้าเขาเก็บเราก็ให้ไม่ใช่ไร ก็ให้
แต่ไม่เอาก็ดี
ก็ไม่เยอะแยะอะไรเนาะก็ค่าดูแล
ใช่
ไม่แน่เดี๋ยวฉันโผล่หน้าไปเขานึกว่าไม่ถึงก็ได้
ไม่ถึงเท่าไหร่
ไม่ถึงเจ็ดสิบ
เดี๋ยวถามป้าป้าบัตรประชาชนให้ดูหน่อย
โอ้เธอวันนั้นฉันไปโรงพยาบาล แล้ว แล้วฉันไปเจาะเลือดเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปจ่ายตังค่าเจาะเลือดสามสิบด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าจะจ่ายจ่ายทำไมอ่ะอายุไม่ถึงหกสิบฉันจะ
ยุบลาไปศรีราชาโรงพยาบาลบอกดีเนื้อป้ากับลุงลุงก็มาสองคนแพ็คคู่โอ้ดีโลกเป็นทั้งผัวทั้งเมียดีโลก
มันดีฉันก็ไม่อยากมาหรอก
เป็นเพื่อนกันไงเป็นเพื่อน
มันดีจริงฉันก็ไม่อยากมา
เข้าคู่กันเลย เข้าคู่กันเลย
ไปไหนก็ไปคู่ใช่ไหม
พยาบาลเขาอารมณ์ดีนะหยอกหยอก
เออ เขาใส่แว่นตา เดินโอ้ยเหมือนวันนี้พก
แล้วทำไมเราไม่รอให้มันจนกว่าจะเห็นเรามันนานมาก
พอเสร็จงานแล้ว
แล้วก็อยากกลับบ้านเลยดิ
ตรวจตาเสร็จแล้วก็อยากกลับว่าใครอยากจะอยู่ที่นั่น
ก็นั่งรอให้มัน
โอ้ยเพียบเลยอ่ะ
มันไม่
อย่างนั้นสองชั่วโมง
โอ้ยเพียบเลย
เนี่ยมันจะพลาดและยิ่งมาโดนแสงแดดเนี่ยมันยิ่งแย่
จอจอประสาทตามันจะเห็นแสงดีว่า
ถ้าถ้าอยู่ในมืดอ่ะไม่ค่อยเป็นไร
เยอะมาก เยอะมาก เออ โอ้ยเขามาเช้ากว่าเราอีกอ่ะ
แล้ว ตรวจตาเกี่ยวกับเบาหวานพอหมอเห็นหมอจะพูดเลยอ๋อหมอจะนัดส่งตัวมา
อ่ะ
นี่ไงเขามีรถพาไป
ที่นี่รถเยอะเว้ยเฮ้ย
ไหน
เขามีรถพาไป
มีเหรอ
ครับ
ใส่ทอง
บริการนักท่องเที่ยว
อันนี้ผาชมดาวไทรทอง แล้วเขียนว่า
น้ำมนต์ มน โอเคให้ สั่งไป
โอ้ย่องเป็นคนแก่เลยแก จิกเท้านะจิกเท้า อ้าวพร้อม ตกเฟรมอ้าวโอเค
ก็เจ้าของคุณดำมึงไม่เห็นเหรอพอไหมพอได้นะ
มันเกี่ยวไหมวะ
ถ่ายมันหน่อยถ่ายมันหน่อยจะได้หยุดพูด
เจ้าของดำมันเกี่ยวกับกล้องไหมวะ
ไม่รู้สิมันมันสีมันตกใส่
เจ้าของกล้องคนกล้องไม่ขาว
สีมันตกใส่ป่ะ
เอาที่พวกมึงสบายใจเลยมึงอยากพูดอะไรพูดไป
เห็นไหมเนี่ยมึงว่ากูคนเดียว
เข้ามาเข้าเฮ้ยเฮ้ยระวังนะพิงอ่ะ
อย่าไปพิงอย่าไปพิง
มันมีมันมีบุ้งมันมีบุ้งด้วย
ก็ให้มันลงไปแล้วให้ผัวมาเก็บ ฮะ ให้มันลงไปแล้วให้ผัวมาเก็บ
แต่กูว่าเขาไม่มาเก็บหรอก
ถ้าเกิดปุ๊บอยู่หลังมันเนี่ยใครจะไอ้ที่เห็น
ผัวบอกว่าได้โอกาส
เออใช่
ไม่ใช่ว่าเสียใจนะดีใจ
หัวแถมเงินให้อีก
หัวดีใจ
หัวยิ่งยิ่งยิ่งเลยตามหน้าบ้านอยู่
อยู่ตรงต้นไม้ ต้นไม้แต่หัวอยู่
มา
มันมาด้วย
อากาศกำลังดีเนอะ
ฮะ
อากาศกำลังดีมาก
ดีมากเลย
ดีกว่าดีกว่าร้อนๆน่ะ
ถาม
น้องทหารข้างล่างนะทำไมเห็นหมอกเลยข้างบนเลย
สวยสวยสวย
โอเคแบกแปด
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง
มีรถไปรับไหม
เมื่อวานไปหินงามมาแล้วแต่วันนี้มันเจอน้ำ
เพราะว่าข้างในสัญญาณโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยมีถ้าไปไกลมากอะค่ะไป
ก็เห็นผิดเวลาก็ไปตามแล้วกัน
เส้นทางเดิมค่ะ
อ้าวหันหน้ามา
วันนั้นเราเลี้ยวทางนี้
ไปไม่ได้
โอเค
เท้าเละ สเก็ตเชอร์ก็จะเละนะ
มองข้างหลังบ้างได้ตัว
อันนี้
มาแต่ถ่าย
อันนี้ด่านผาพ่อเมือง ปาย
ถ้าไปไม่ไหวก็ใกล้ๆที่ตรงผาหำโขดห้าร้อยเมตรค่ะ อันนี้เดี๋ยวเดินลงไปก็จะเป็นแยกไปผา
พัด
หลานล่ะหลานล่ะ
เดินได้แต่อย่ากระแทก
เออหลานล่ะ หลานอยู่ไหน
ข้างหน้าป่ะ โน่นข้างหน้า
เดี๋ยวระวงแต่กล้อง
โอเค
เดี๋ยวก้าวนี่มันจังหวะที่มันมีขั้นบันได
วางคุณที่ ไลฟ์สดแล้ว
กำลังสวย
ลาวครับลาวครับจับคนไทยก็ได้จับลาวก็ได้ จับลาวก็ได้
กูขอโทษ กูขอโทษ
ใครน้อยใจออกไปเลย
ไม่บอกว่ามึงก็ต้องมีมารยาทขอโทษขอโทษ
น้อยน้อยใจก็ออกไปเลย น้อยใจก็ออกไปเลย
เดี๋ยวมันมันขอเงินคืนกลับบ้านทำไงวะ
กูจะหัวร้อน
แล้วมันแล้วมันกินไปเยอะแล้วนะ
กินไปแล้วกูก็ไม่คิดด้วยนะ
ไม่ คนอื่นถ่ายรูปฉันจะแซว มันจะได้ถ่ายออกมาไม่สวย
กูบอกแล้วว่ามึงเจอมันมึงต้องโดนด่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันสวยกว่าฉัน
เกะกาเฟรมเขา
ไม่ได้
ไปเลยต่ำแล้วดูที่สายแต่ละคนได้นะเนี่ยทำไม
หน้าครบจริง
หน้าครบมากเลย อ่ะมาเร็วอ่ะ เร็ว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 คนเดินยุงกัดเขาแล้ว
ตากล้องเหนื่อยแล้ว
มันเห็นไหมล่ะเห็นดอกอ๋อ
แม่งกลับแม่งมาใครกูว่าเพื่อนไม่ได้ถ่ายค่ะแม่งว่าเอาว่าเอาบอกแม่งมันเป็นอะไรกันวะ
รู้เปล่ามันขึ้นไปเนี่ยมันห่วงแกนะไอ้นี่เดินไหวเปล่า
ก็เดินขยเยกขยเยกอย่างเงี้ยแม่งก็ไม่คอยกันเลยแม่งก็ทิ้งกันเร็วเร็วเร็ว
เขาถามว่าไอ้โกบมันไหวใครไม่รู้บอกอ๋อมันไหว
ใครไม่รู้มันตอบอ๋อมันไม่เจ็บได้วะ
พูดคำนี้นะ
อ้าวต้องเรียกหลานมารออยู่อ่ะ
ใครใครจะพูดว่าว่าใครใครพูดว่าจะบอกว่าไม่เจ็บแล้วขามันโน่นไปถ่ายโน่น
ไม่มันเดินมันก็แป๊บแป๊บนะ
ก่อน
กลุ่มผมถ่ายให้ก็ได้ครับ
คลิปคลิปคลิป
เดี๋ยวผมถ่ายให้ถ้าเป็นกลุ่ม มุมนี้พอดีเลย ครับผม
อ่ะเข้าไปเลยค่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เดี๋ยวมีคนถ่ายให้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็ถ่ายให้ ก็นั่งเฝ้าไว้
แน่ใจเหรอ โน โน เอากล้องโน เอากล้องโน
ให้น้องเขาก่อนไหมของเรากลุ่มใหญ่
เออเรากลุ่มใหญ่ให้น้องถ่าย
ไปตั้งตั้งกล้อง
ไปคือไปถ่ายฉันไม่ถ่ายฉันถ่ายไม่ได้
อาถ่ายให้แค่นั้น แต่ว่าแค่กด มา มาพี่อ้อยไปด้วยกัน ไม่กล้าเหรอ พี่ดาวเข้า
ถ่ายไหมถ่ายดิ
มันก็น่ากลัว
มาแล้วออกมาแล้ว ก่อนเด็กอย่าเร่งเลยค่อยๆละ อ่ะค่อยๆคลานออกมา
ไปน้องใครใคร
เอาน้องไปก่อนก็ได้เอาน้อง
น้องเขาน้องเขาก่อน
เข้าเลยพี่แป๊บเลยนั่นแหละ
จับอย่างนี้ไหมเราเข้าไปเลย
จับกระโปรงจับกระโปรง
ไม่เป็นไรไม่เห็นหรอก
เออ